กลอสเตอร์คานารี นกที่มีทรงผมเป็นเอกลักษณ์ เป็นนกชนิดหนึ่งในตระกูลนกคีรีบูน มีถิ่นกำเนิดอยู่ทั่วไปตามหมู่เกาะคานารีและเกาะมาเดรา ซึ่งอยู่ทางแถบตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกา ถูกพัฒนาสายพันธุ์ในอังกฤษช่วงปี 1920 ปัจจุบันเป็นหนึ่งในนกสวยงามที่ได้รับความนิยม สิ่งที่ทำให้มันได้รับความสนใจเป็นพิเศษ คือกระจุกขนบนหัวที่มองดูคล้ายกับผมทรงกะลา มีสีสันหลากหลาย เช่น สีเหลือง สีแดง สีน้ำตาล สีขาว และสีเขียว มีนิสัยเป็นมิตร รักสงบ ร้องเพลงได้ไพเราะ และสามารถเลียนเสียงเมโลดี้สั้นๆได้ เช่น เสียงกระดิ่ง เสียงระฆัง อายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-12 ปี อาหารพวกมันจะกินพวกผลไม้ เมล็ดพืช และสามารถให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปสำหรับนกคีรีบูนได้ พวกมันเหมาะกับพื้นที่เล็กๆ หรือสำหรับผู้ที่ชอบนกที่เสียงไม่ดังจนเกินไป ส่วนเรื่องการดูแลจะดูแลรวมๆคล้ายกับนกคีรีบูนและนกร้องสายพันธุ์อื่นๆ